สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องผู้ป่ายทุกผู้ทุกคน วันนี้เรา เอ่อ มีรถส่งพัสดุมาส่งครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า เขาส่งอะไรมาให้นะครับ เอาลงจากรถเมื่อกี้นี้ครับ นี่ครับ อันนี้ กลิ่นแบบนี้เป็นทุเรียนครับ กลิ่นนี้เป็นทุเรียน กับชั้น เดี๋ยวจะแกะดูนะครับมี พี่ทั้งสองท่านนะครับส่งมาคนละที่นะครับ เป็นน่าจะเป็น ทุเรียนสาลิกานะครับ ลูกเล็กนะครับลูกเล็ก นี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อน เดี๋ยวไปแกะดูนะครับ รถครูครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อมาได้เด้อ เดี๋ยวผมจะขายครับ คันนี้ ราคาคุยกันได้เด้อครับเดี๋ยวไปแกะของก่อน รถคูโบต้าครับ แอล สามหกศูนย์ครับ นี่ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน เดี๋ยวมาแกะ ลองชิมดูครับ ทุเรียนจาก มาจากพี่วินนี่วินนี่วินวินนี่นะครับ ขอบคุณด้วยครับ เดี๋ยวไป เอามาก่อน มีทั้งชั้น น่าจะเป็นชั้นวาง อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวค่อยแกะดูนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาวเด้อ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุเรียนพี่วินนี่นะครับ พี่แนนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับแกะดู แกะดูครับ แกะดูทุเรียนก่อนกลิ่นแรงนะครับ สุก ต้น พี่เขาว่าส่งมายังไม่สุกครับ ส่งมาจากใต้นะครับ ทุเรียนสาลิกา ลูกน่ารักมากครับเหมือนเหมือนหมักมี่ครับ เหมือนหมักมี่บ้านผมเลย ปุ้มละป้อมอยู่ครับนี่ ว่าราคาแพงนะครับ สาลิกา น่าจะเพิ่มเป็นลิ้นทอง <laughs> ตัวนี้น่าจะสุกแรงอยู่ครับนี่ โยนขึ้นไปรับหน่อยโอ้ ตัวนี้ โอ้ โอ้น้ำน้ำ ผมน่าจะเลาะเลาะหนามออกหมดก่อนนะครับ ขูดขูดหนามออกหมดก่อน <laughs> น่าจะขูดขูดหนามออกหมดก่อน เดี๋ยวเราจะมาผ่ากันนะครับ ผ่าทุเรียนกัน อืม โอ้กระลิงกระลิง ขอบคุณ พี่วินนี่นะครับ สำหรับทุเรียน แซ่บๆเดี๋ยวผมจะผ่าชิมดูก่อน เขาจะผ่าแบบไหนเนาะ <laughs> ยังผ่าไม่เป็น เดี๋ยวต้องห่อกัน ผ่าบ่เป็นครับ เดี๋ยวโดนมืออีก ตรงไหนเนาะ ลูกนี้ครับ เขาพาจังไดเนาะลอกน้ำออกก่อนเนาะ มันแหลมครับ โอ้ เดี๋ยวต้องเอาเสื้อผมมาแล้ว <laughs> ไม่มีไม่มีถุงมือ นี่แหละ <laughs> ได้อยู่เนาะได้อยู่ ขอบคุณเด้อครับสำหรับ ทุเรียน โอ้ย <laughs> ยังไม่เคยผ่าทุเรียนสักทีนะครับ คอยดูนะครับว่าหน้าตาผมผ่ามาทุเรียนจะเป็นยังไง ลงทุนเอาเสื้อตัวเองเลยครับมาลองเดี๋ยวโดนมือ ว้าย มาลุ้นกันนะครับ แงะดูก่อนว่าสุกไหมครับ ถ้าไม่สุกจะเอาไว้ โอ้สุกแล้วครับ สุกพอดี พอดีแจ๋วเลย ดูหน้าตาผมโอ้ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ไอ้ยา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  เสื้อผม <laughs> นี่ผ่าไปแล้วครับนี่ ได้เลย อืม สามลูกขอบคุณนะครับขอบคุณ พี่วินวินนี่นะครับขอบคุณเด้อ มานะครับ จะมาชิมทุเรียน กันนะครับ <laughs> สาลิกาลิ้นทอง เพิ่มให้ ทุเรียนสาลิกานะครับลูกเล็กๆนี่ หอมครับหอม เดี๋ยวผมจะชิมดูนะครับว่าจะแซ่บ อืม อืมแซ่บครับ เดี๋ยวผมมาเอาติ๊บข้าวก่อนต้องกินกับข้าวแบบนี้ ปีนี้ปีนี้ยัง ยังไม่ได้ทานเลยนะครับปีนี้ นี่ครั้งแรกนะครับ มาเด้อครับมาเด้อ ทานข้าวกับทุเรียน แซ่บ จำเป๊ะๆข้าวทุเรียนกวน เรียบร้อยครับเรียบร้อยตอนเย็น <laughs> กินทุเรียน แซ่บครับแซ่บ จำเป๊ะๆเลย เดี๋ยวไว้กินกับแม่ครับ ขอบคุณพี่แนนนะครับ ขอบคุณพี่ วินนี่นะครับ ถ้าเอ่ยชื่อผิดไปขอโทษขออภัยเด้อ ทำข้าวกวนทุเรียนได้ครับเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำตาล แซ่บครับแซ่บ มัน ทำกันเนียนเนียนใส่เข่าแบบนี้ครับ มองเข่าเลยครับเนี่ย นี่ มองใส่เข่าเลยครับ อืม อืมอืม แบบแซ่บเลยครับ มาเด้อครับมาเด้อ ทานข้าวกับทุเรียนผมกิน นี่ ซีกหนึ่งพอ มันมีอยู่สามเม็ดเล็กๆครับ แซ่บๆครับมันๆหวานๆหอมๆ นี่ จำเป๊ะๆเลย แซ่บครับแซ่บ จ้ำเอาแซ่บกว่าครับ กินแค่นี้พอครับ อีกคำหนึ่งโอ้แซ่บดีครับ อร่อยครับอร่อย อืม อร่อย อร่อยจังงูครับอร่อยจังงู <laughs> ทุเรียนจากใต้นะครับ อร่อยจังหู้ครับ แซ่บอีหลี ดึงหูออกก็บ่ออกครับ ปีนี้ได้ได้ทานแล้วครับทุเรียน ทานปีละครั้ง เพราะว่าราคามันแพงครับไม่ค่อยซื้อหรอก <laughs> แซ่บดีครับ เก็บอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวจะ กินกับแม่ครับโอ้ ขอบพระคุณ พี่วินนี่ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่สาวใจดีนะครับที่ส่งทุเรียนมาให้ทานครับจากใต้จากสวนเลย สาลิกาครับ สามลูกนะครับพอดีสุกพอดีครับพอดีนิ่ม ตอนยังไม่แกะกลิ่นแรงมากครับพอแกะแล้วพอเราทานแล้ว ก็ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ นี่กินไปซีกหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเอากลับไปกินกับแม่ครับไปทานกับแม่ตอนเย็น หรือแบ่งจะให้ให้น้องให้น้องชมพู่ด้วย ซีกหนึ่งครับ เดี๋ยวไปหาน้องกันอยู่ วันนี้ครับ ดูเวลาก่อน นี่ครับสามลูกขอบพระคุณเด้อ ขอบพระคุณพี่สาวมากครับ เราจะมา ของพี่สาวอีกคนนึง เอาทุเรียนไว้ก่อนขอบคุณเด้อ ของพี่สาวอีกคนนึงจะเป็น ชั้นนี่นะครับ แกะดู นี่นะครับ แกะทางไหนล่ะ แกะทางนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูครับ แม่นมาทางนี้ นี่ทางนี้นะครับ ตัดเลยครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ ตัดผิดข้าง เสียดายกระสอบ ขอบคุณพี่สาวใจดีนะครับ ส่ง มา หนึ่งสองสาม สามอันนี้นะครับที่พี่เขาส่งมาให้ครับนี่ นี่ครับ เป็นชั้นวาง เป็นชั้นวางจานก็ได้นะครับ นี่สวยครับเดี๋ยวเอาไปไว้ที่ครัวใหม่ ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณพี่สาวใจดีมากๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเด้อ ได้หนึ่งพี่คนนี้ส่งมาให้มี โต๊ะนั่งแบบ ม้ายาวนั่งได้สองคนนะครับ แล้วก็มี ชั้นวาง จานอีกอันนึง แต่ประมาณขนาดนี้ครับขนาดนี้ ครึ่งนี้ ที่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ชั้นอีกตัวนี้ครับ ขอบพระคุณพี่สาวใจดีมากๆนะครับ นี่ครับ ก็ขอขอบคุณทุเรียนด้วย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเซอร์ไพรส์อยู่ครับเดี๋ยวจะทำคลิป มีพี่สาว เอ่อจะซื้อ บางสิ่งบางอย่างให้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิปนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ นี่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อนี่ครับ นี่ สาม สามสี่อันแล้วครับพี่เขาซื้อมา ซื้อมาให้ครับ เก้าอี้พับแล้วก็ ม้านั่ง แล้วก็ชั้นวางจาน วางอุปกรณ์ เครื่องครัวนะครับแล้วก็อันนี้ครับเป็นสี่อันแล้วครับ ที่พี่เขา ส่งมาให้ครับ อุปกรณ์จำเป็นอยู่ในครัวครับผมจะทำครัวที่นู่นครับ น้ำก็ ต่อขึ้นไปเรียบร้อยครับ ทำระบบน้ำขึ้นไปแล้วเดี๋ยวค่อย จัดเป็นที่เป็นทางก่อนทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวค่อยย้ายขึ้นไปนู่นครับทำครัวที่นู่น นี่นะครับ ขอบคุณพี่สาวใจดีนะครับ ที่พี่เขาไม่ให้เอ่ยชื่อนะครับแต่ทุเรียน ของพี่วิน วินนี่นะครับ ถ้าเอ่ยชื่อผิดไปขอโทษขออภัยนะครับ หรือว่าพี่แนนนะครับ ขอบคุณมากๆเด้อ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ จะทำคลิปจะพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งทุกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับถ้าไม่ข้ามโฆษณาเข้าไปดูโฆษณาให้ทุกคลิปทุกไลค์ ไม่กดข้ามโฆษณาครับจะเป็นรายได้เป็นเดือน <laughs> เอาไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่า ต่างๆจิปาถะต่างๆครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับ ทุเรียนแซ่บมากครับทุเรียนแซ่บมาก โต๊ะก็สวยครับขอบคุณเด้อครับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ส่วนมีพี่ๆเขาถามว่า เดี๋ยวแป๊บนึงให้ไปดู พี่ๆเขาถามว่าทำไมไม่เอารถอ่ารถไถ มาดัน ครับ มันยังเข้าไปไม่ได้ครับเพราะว่ามีนี่ต้นผักหวานทั้งหมดนะครับนี่ผมยังไม่ได้หญ้าออกหมดครับ เดี๋ยวกลัวจะเหยียบครับ ถ้าถอยถอยเข้าไปได้ถึงนั่นครับถึงตรงนั้น นี่นะครับ อันนี้ก็ต้นมะเกี้ยงครับ ตัวนี้ไม่ได้ดูแลก็เลยแบบนี้ครับมันขาดน้ำตัวนั้น ต้นผักหวานนะครับที่เป็นแถวไปนู่นครับ เอารถไถเข้าไม่ได้ครับเดี๋ยว เรียบร้อยหมดครับ นี่ ค่อยๆเอาออกครับเอาเสาเอานี่ออกก่อนแล้วค่อย รถไถถอยเข้าไปได้อยู่ครับถอยไปถึงนู่นครับ แล้วก็เราก็ ถูออกมาครับ ดันออกมาไปทิ้งนู่นครับ เอาไว้ กอหน่อไม้นู่นครับ รถไถมันเข้าไปไม่ได้ครับ ถ้ามันเข้าไปได้แล้วผมไม่ใช้จอบสับออกหรอกครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้คำแนะนำ <laughs> นี่แหละ ถ้าถ้ามันอ่ามันที่มันกว้างนะผมเอารถไถเกตออกหมดแล้วครับ มันที่มันแคบเข้าไปแล้วมันกลัวเหยียบต้นผักหวานครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ